ให้ประชาชนแบบนี้มันจริงไหมคะท่านผู้การ
ไม่ใช่ เขายังไม่ได้ทำผู้ต้องหายังไม่เข้ามา
ยังไม่ได้เข้าใช่ไหมหนูกลัวคนแก่งคอยโดนหลอกนะคะ
ไม่หลอกนี่ไงถึง
ท่านผู้กำกับเพิ่งย้ายมา
หนูคนแก่งคอยนะ
คนแก่งคอยไม่ชอบโดนหลอกนะคะ
หนูเกิดมานี่ออกจากท้องแม่หนูมานะ64 ปีนะหนูจะตายอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องอย่างนี้ไม่เคยมีที่แก่งคอยเพราะว่าหนูรับไม่ได้
เอาอย่างนี้ ที่มาเนี่ย เราก็ได้ไม่ต้องรอ
จ้าจ้า
บอกตำรวจยกเลิกภารกิจนะ
หนูรับไม่ได้
จ้า
ฮะแล้วไปรู้ภายหลังว่าตำรวจแอบทำเนี่ย
ก็จะเสียใจมากนะคะค่ะขอขอบคุณท่านผู้กำกับนะคะขอขอบคุณค่ะ
มาคุยกับผมเลย นะ ไม่ได้แอบคือถ้าเราจะทำก็ทำในสำนวนมันก็ได้
ขอบคุณนะคะค่ะขอขอบคุณค่ะแล้วไม่ได้ทำแล้วใช่ไหมคะ
นะ กลับบ้านเถอะ
ไม่กลับ
คือการทำเนี่ยมัน
เลิกยกเลิกแล้ว
ไม่กลับยังไงก็ไม่
ไม่จำเป็นต้องไม่คือทำก็ได้ทำก็ดีแต่ว่าถ้ามันมีเหตุจำเป็นเนี่ยมันก็
ยังไงก็ยังไม่กลับ
อย่าง
ยกเลิกได้
วัน นี้ยกเลิกภารกิจใช่ไหมคะ
นะฮะ พยานหลักฐานที่สำคัญเนี่ยมันคือพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนิติวิทยาศาสตร์ไอ้ตรงนั้นเนี่ยหลักฐานจะแน่นหนาการทำที่เกิดเหตุเนี่ยถ้าเขารับสารภาพแล้วทำเนี่ยถ้าเขาขึ้นศาลเนี่ยเขาบอกว่าเขาทำด้วยความกลัวเนี่ยศาลก็ยังไม่รับฟังแล้วไปรับฟังอย่างอื่นประกอบ
ค่ะ ได้ค่ะ
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นขั้นตอนเดียวแต่ถ้าทำมันก็ดีแต่ถ้ามีเหตุจำเป็นเนี่ยอย่างเงี้ย
แล้วต่อไปจะมีการทำแผนหรือเปล่าคะ
แล้ว มันอย่างนี้ถ้ามันอย่างนี้มันทำไม่ได้หรอกนะผมอธิบายให้ฟังว่าการทำแผนเนี่ยไม่ได้หมายความว่าผู้ต้องหาเนี่ยมันติดคุกในแง่คุกนะวิธี
ต่อไปค่ะต่อไป
สำนวนหนึ่งนะมันเป็นภาพใหญ่การทำแผนเนี่ยมันเป็นจิ๊กซอว์หนึ่งแต่ถ้าจิ๊กซอว์นี้หายไปเนี่ยไม่ได้หมายความว่าภาพทุกภาพมันเสียนะฮะมันมีอย่างอื่นสำคัญที่สุดเป็นรูปหน้าตาที่เขาจะติดคุกได้มันคือพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุนะฮะเขาเรียกวิทยาศาสตร์ซึ่งเราเก็บไว้หมดแล้ว
แล้วงั้นค่ะสำหรับวันนี้ก็เสร็จภารกิจแล้วใช่ไหมคะ
เจ้านายนะ หนู
กลับบ้านเถอะกลับบ้านเถอะ
กลับบ้านแล้วใช่
ไม่ได้หนู
กลับบ้าน
ไหมคะ
ภาษาแม่ค้านะ เพราะว่าเรื่องนี้นะ เพราะว่าเรื่องนี้นะเพราะว่าเมื่อมันตัดสินอย่างนี้แล้วนะมันรับสารภาพอย่างนี้แล้วนะ ศาลจะต้องลดให้มันมากึ่งหนึ่งมันต้องออกไว
ค่ะท่าน
มันทำมันออกมามันก็ต้องทำเหมือนเดิมเอามันมาไม่ได้
เดี๋ยว หนูขอถามท่านอีกคำหนึ่งนะคะ
ผมอยากรู้ว่า
ไม่ได้
แล้ว
โทษ
ใช่
ต่อไปจะทำ
เขาจะเป็นยังไงบ้างครับ
ท่านผู้กำกับจะทำแผนไหมคะ
เดี๋ยวติดตามไป
ขออยากทราบค่ะ
มันอย่างนี้มันเป็นเรื่องอะไรนะเขาอยากให้
ว่า ในอนาคตหมายความ
ผมตอบ
ไม่ได้
ว่าไม่ทำแล้ว
ผมจะเรียนผู้บัญชาว่าถ้าทำแล้วชาวบ้านไม่รู้เนี่ย
เอาง่ายๆว่าถ้าชาวบ้านร่วมมือข้ามออกไปจากที่นี่ก็ทำตั้งแต่วันนี้แล้ว
มา
ก็เมื่อกี้นี้ก็บอกแล้วไงถ้ามาทำแล้วเขาไม่ได้หรอก
ไม่ต้องเถียงกันไม่ต้องเถียงกันผมเข้าใจก็นี่ไงผมถึงบอกว่าเดี๋ยวทหารเองเขา มาช่วยผมเสร็จแล้วจะปะทะกับชาวบ้านเพราะว่าบางคนบอกว่าเขานะ
จ้ะ แต่หนู ติดใจเมื่อกี้นี่แหละหนูว่าใช่แน่เลย
เอางี้ไม่ใช่รับประกันให้นะ
ว่าเอาผู้ต้องหาใส่ชุดได้แล้วเข้ามาเนี่ย
ไม่ได้นอนมา 2 วันแล้วพอกลับไปบ้านนอนเนี่ย
ไม่นอน
ลูกก็ร้องหาแล้วไม่ได้อันนั้นทำดี
ไม่นอน ใช่ไหม
ไม่นอนหนูก็ยังไม่ได้
เดียว
งั้นหมายความว่าหมดภารกิจใช่ไหมคะวันเนี้ย
นอนหนูก็ยังไม่ได้
กลับเถอะกลับเถอะ
ไม่หมดไม่เชื่อไม่หมดไม่เชื่อ ไม่หมดเราไม่เชื่อ โอ้
เขาไม่ทำแล้วเห็นไหมเขาพูดเหมือนเขาไม่ทำแล้วแหละ
หลอกลวงเลย โถ่เอ้ยหลอกลวงเรา
ทำเสร็จแล้ว
เขาพูดแบบนี้เหมือนว่าเขาไม่ทำแล้ว
ผมว่าเขาทำเสร็จแล้วอ่ะ
ปกป้องผู้ร้าย
ลงพักกันไหมป้า
คุณป้าครับนิดนึงครับคือในเบื้องต้นนี้ป้าพึงพอใจกับการทำงานของเจ้าหน้าที่ไหม
จ้ะ ไม่พอใจ
อธิบายหน่อยครับทำไม
ไม่พอใจคือปิดบัง ไอ้ปกป้องนักโทษ
คือป้าต้องการให้มันเป็นต้องการ
เราไม่พอใจ ต้องการให้มาทำแผนที่ให้เราดูอย่างนี้ก็ปิดบังประชาชนสิ
ครับ
ไม่ทำก็ปิดบังประชาชน ทหารยังไล่ประชาชนหนีออกจากพื้นที่ได้
ครับ
ก็นี้เท่ากับปิดบังประชาชนไม่ให้ประชาชนรับรู้
อืม
ถูกไหมเมืองแก่งคอยต้องการอยากรู้ว่าไอ้นักโทษคนเนี้ยมันทำแล้วทำเล่า ทำไมไม่ประหารมัน
ก็คือป้าต้องการให้โทษ
ใช่ต้องการ ให้เรื่องมันนั้นอันนี้มันทำแบบนี้ ศาลต้องมันรับสารภาพลดลงมากึ่งหนึ่งไม่นานมันก็ต้องออก
ป้ากลัวว่าจะกลับออกมาแล้วจะมาก่อคดีแบบนี้อีก
ใช่มันก็มาก่ออีก มันทำแล้วทำเล่า
ซึ่งชาวบ้านที่นี่ต้องการให้เป็นโทษประหารไปเลยใช่ไหม
ต้องการอย่างนี้ใช่เขามีลูกผู้หญิงกันเยอะแยะ
ป้าคิดว่าโทษกับการประหารเนี่ยมันจะช่วยปัญหาแก้ปัญหานี้ได้จริงไหม
ได้เพราะว่าเมืองแก่งคอยจะได้เจริญขึ้นเพราะว่าทำเป็นตัวอย่างเมืองแก่งคอยที่อื่นจะได้ไม่มีเกิดขึ้น
ครับ
ที่อื่นจะได้ไม่มีเกิดขึ้นถ้าอย่างเงี้ยนะที่อื่นมันก็ข่มขืนเด็กข่มขืนผู้ใหญ่ข่มขืนคนแก่เราอยากให้มันมาข่มขืนป้านี้ไม่ต้องขอเลยให้มันเข้าคนแรกแล้วไปต่อคนท้ายอีก นี่อยากต้องการอย่างนี้อยากเจอกับมัน อาสาเลยนี่ทำแบบให้มันเลย
ไม่เบื้องแล้วเบื้องต้นได้คิดไหมครับว่าหลังจากนี้จะทำยังไงต่อไป
เราก็ไปกดดันที่โรงพักเราก็ไม่ยอม
คือจะไปต่อที่นู่น
แล้วเราต้องถามประชาชนเมืองแก่งคอยที่เมื่อเขาไม่ยอมเขาต้องไปที่โรงพักกัน
แล้วถ้ามันเกิดเหตุการณ์ที่เจ้าหน้าที่ไม่ต้องการให้เข้าพบกับผู้ต้องหาอีกอย่างเงี้ยแล้วไม่มีการทำแผนอย่างเงี้ยครับป้าจะจัดการตรงนี้
ประชาชนเขาก็ยังไม่ยินยอม ประชาชนก็ต้องว่า นักตำรวจปิดบัง นักโทษอยู่
เป็นการปกป้องไปในตัว
ใช่ยังปกป้องนักโทษอยู่
ครับ
คนแก่งคอยต้องคิดอย่างนี้คิดเหมือนกันหมด
ก็คือไม่ต้องการให้เป็นตัวอย่าง
ใช่ไม่ให้มันเป็นตัวอย่างเมืองแก่งคอยเพราะว่าเมืองแก่งคอยป้าอยู่มานี่เกิดมานี่64 ปีแล้วป้าจะตายตอนไหนไม่เคยมี
เคยมีเหตุการณ์อย่างนี้ไหม นี่เป็นครั้งแรกของที่เลย
ครั้งแรกนี่ในเมืองแก่งคอยหลวงพ่อลาระเบิดลงครั้งที่สอง วัดยังไม่เป็นไรเลยญี่ปุ่นยังไม่ตายเลย
หมายถึงเหตุข่มขืนเนี่ยคือนี่คือเป็นเหตุคดีแรกเลย
นี่ครั้งแรก นี่มันข่มขืนและฆ่านี่
ก็เลยทำให้ชาวบ้านแถวนี้ไม่
ทำให้ชาวแก่งคอยนี่ไม่พอใจเพราะว่าเมืองแก่งคอยไม่เคยมีแต่เขาข่มขืนที่อื่นมาเอามาโยนทิ้งที่แก่งคอย
ครับ ก็คือหลังจากนี้ก็อาจจะมีการรวมตัวกันที่โรงพักเพื่อกดดันเจ้าหน้าที่อีกที
ใช่ ใช่เขาต้องไปกดดันเจ้าหน้าที่กัน
แต่ก็ยังยืนยันว่าต้องการให้นำ
ต้องการให้นำตัวมันมา
ตัว มาทำแผน
ใช่
ครับ
ถูกต้องจ้ะ ฮะ ไปเลยไปเลยไปเลย ไปเลยลงพักไปด้วย ไปเลยไปเลยลงพักไปด้วย
ครับจากเหตุการณ์เมื่อสักครู่นะครับที่เจ้าหน้าที่ไม่ยินยอมและได้ทำการยกเลิกการทำแผนประกอบคำรับสารภาพนะครับของผู้ต้องหาที่ฆ่าปาดคอครูสาวนะครับทำให้ชาวบ้านนะครับหลายคน แสดงความไม่เห็นด้วยนะครับกับการกระทำของเจ้าหน้าที่ซึ่งต้องการให้เจ้าหน้าที่นะฮะนำตัวผู้ต้องหาลงมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพพร้อมกับ ให้เพิ่มโทษให้เป็นประหารชีวิตนะครับและยังมีการ บอกอีกนะครับว่าจากที่คุณป้าเมื่อกี้บอกครับว่าตั้งแต่ที่ เธออยู่มาที่ อำเภอแก่งคอยนี้ไม่เคยมีเหตุ คดีข่มขืนแล้วฆ่าแบบนี้เกิดขึ้นเลยนะครับจึงทำให้ชาวบ้านเนี่ยไม่เกิดความไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ
คดีข่มขืนเอาโยนมาโยนทิ้งแก่งคอยนี้
ครับแล้วก็ชาวบ้านบางส่วนนะครับได้มีการพูดคุยกันว่าจะมีการรวมตัวนะครับ เพื่อไปที่สภ.แก่งคอยเพื่อทำการกดดันเจ้าหน้าที่ให้นำตัวผู้ต้องหากลับมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพอีกครั้งหนึ่งครับ ซึ่งต้องรอดูต่อไปครับว่าจะเป็นยังไง ครับ ประชาชนบางส่วนนะครับเริ่มทยอยกลับออกไปออกจากนอกพื้นที่บ้างแล้วนะครับแต่ยังหลงเหลือบางส่วนซึ่งคาดว่าจะมีการรวมตัว กันไปที่สภ.แก่งคอยแน่นอนนะครับแล้วยังมีการพูดกันด้วยนะครับว่า ผู้ต้องหาเนี่ยได้ลงจากรถมาแล้วโดยการ เป็นการแฝงตัวมาในชุดของเจ้าหน้าที่นะครับซึ่ง ชาวบ้านบางคนเนี่ยสังเกตเห็นนะครับและมีการพูดคุยกันอย่าง กว้างขวางนะครับในขณะนี้ว่า มีการนำผู้ต้องหามาชี้จุดเกิดเหตุไปแล้วนะฮะ ครับนี่ก็คือบรรยากาศสดนะครับณซอย ถนนสุขการค้าซอย 7นะครับในอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีนะครับซึ่งสถานการณ์เป็นยังไงต่อไปนะครับทาง แฟนเพจข่าวสดสามารถติดตามได้นะครับใน Facebook แฟนเพจข่าวสดนะครับ
ใส่ชุดทหารแล้วมาบังพวกเราก็จบแล้วให้ทหารลงรถที่บอกกูก่อนไอ้หน้าไอ้เหี้ยดันที่ไว้ที่บอกมึงอย่าดันกูดิ